สวัสดีครับจัดส่งลูกค้านะครับโอเคครับนี่ประกอบให้นะครับลูกค้าให้ประกอบเนาะนะครับผมก็ใส่เนาะเป็น R18 นะฮะอันนี้ก็สามารถดึงสไลด์ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะฮะนี่ก็ปรับได้นะครับกดเข้าไปนะฮะปุ๊บกด เราเอาไปจมก็ได้หรือว่า นะครับนี่ก็ได้นะฮะหรือว่าดึงขึ้นมาก็แล้วแต่เราโอเคนะครับเดี๋ยวเติมแก๊สลองดูเลย มันก็เหมือนคือใส่ไม่ยากครับรุ่นนี้ใส่ง่ายได้เป็นแนวก๊อกนะ เขานี่คือใส่ได้เลยนะครับเป็นแนวก๊อก ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับมันไม่ได้ทำมาเพื่อเป็น รุ่น191หรือพวกนั้นฮะจะดัดแปลงยากผมลองไม่ได้ โอเคนะครับเนี่ยใส่เข้าไป นะครับผมก็เหมือนปกติแหละเหมือนปืนสั้นทั่วไปแต่นี่เราสไลด์เห็นไหมฮะ เราก็ดึงได้แต่นี่มันมีปรับโหมดนี่เป็น semi เนาะ ครับดึงมานะครับเห็นไหมฮะ นะครับเราก็ยิงไปเลย ครับนี่ก็มีกั้นนี้ไว้แล้วก็เปิดลงมาเนาะครับประมาณ นี้ ผมศูนย์เล็ง ปุ๊บ เนี่ยก็ตั้งศูนย์แต่ไม่ได้ตั้งนะฮะศูนย์ นะครับเห็นไหมยิงค้างสไลด์ โอเคนะครับเราจะปรับเป็น auto แล้วก็นั่นก่อนแต่เราก็ต้องปลดนี่มาก่อนนะฮะ นะครับแล้วก็ปลดลงมานะครับก็ประมาณนี้แหละฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้โอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ